เดี๋ยวท่านต้องกลับไปมัดผ้าไตรให้หลวงพี่ด้วยนะ
ต้องไปถามรายละเอียดก่อน
วัน
นี่ครับตอนนี้กำลัง
9 โมง9 โมง10โมงทันเดี๋ยวไม่ตาม
ดำเนินการขอใบมรณบัตรโอ้ท่านผู้ว่าชัชชาติ นี่กำลังมา ขอใบมรณบัตรครับเพื่อจะจากไป ยื่นขอรับ ศพที่โรงพยาบาลกลาง
หลวง พี่จะไปทักษิณานุปทาน6 โมงคือที่ไหน
ใครก็ได้หรอกไม่เป็นไรแค่นิมนต์มาจูงเฉยๆครับ
อืม
ไม่เป็นไรไม่ได้ไปสวดอะไรครับ
จูงเฉยๆใช่ป่ะ เอาพี่บอยไม่ดีกันเหรอ
ถ้าพี่วัดเข้ามาก็ดีไง
ใช่คือพระอาจาร
ก็ไม่ได้มีอะไรก็
ย์สันบอยน่ะ เห็นว่าพี่บอยน่ะเหมาะที่สุดแต่พีมอ่ะกลัวว่าพี่ชายอ่ะทำไม่ได้ทำไม่เป็น
ไม่ได้ทำอะไรครับก็แค่มา
แค่มาจูงเฉยๆถูกไหมล่ะอืม
ไม่ได้มีอะไรก็ไม่ได้มาสวดอะไรก็
ไม่ได้สวดอะไรเนาะ
ครับถ้าว่าไม่สวดเขาก็จะ อะไรนะอนิจจังวัฏสังขาราอะไรพวกนั้น